ตั๊กโวย มีคนเอารูปไปแอบอ้าง แต่ถามมันคืออะไร เตรียมไปแจ้งความ ยังมีให้เห็นกันอยู่มากมายอย่างต่อเนื่องนะคะ กับการที่มิจฉาชีพนำรูปของศิลปินดาราคนดังต่างๆ ไปใช้โฆษณาแอบอ้าง เป็นพรีเซนเตอร์บ้าง หรือนำไปใช้ผิดกฎหมายบ้าง ในรูปแบบต่างๆ สร้างความเสียหายมานักต่อนักแล้วล่ะค่ะล่าสุดดีเจนุ้ยธนวัฒน์ก็ได้โพสต์รูปฉลากแผงหรือฉลากฉีกแบบเป็นการชิงโชคนะคะ ที่ผู้โชคดีที่ซื้อฉลากถูกรางวัลจะได้รับเงินรางวัลมูลค่าต่างๆ ลดหลั่นกันไป ซึ่งในฉลากดังกล่าวก็ปรากฏรูปพรีเซนเตอร์เป็นตั๊ก ศิริพรอยู่ยอด และลำไยไหทองคำนักร้องชื่อดังอยู่บนฉลากนั้นค่ะ โดยนุ้ยก็ได้โพสต์ข้อความว่าต้องยอมรับว่าแม่ตั๊กเขางานแน่นจริงๆ ล่าสุดจับมือลำไยรับพรีเซนเตอร์กันที่ตลาด People Park อ่อนนุชและคิดว่าต้องจับมือกันไปแจ้งความด้วยแล้วตอนนี้ ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวตั๊กก็ได้เข้ามาถามว่าการพนันเหรอลูก และนุ้ยก็ได้เข้ามาตอบว่าใช่ครับแม่น่ากลัวมากครับ พวกเอารูปเราไปใช้ ส่วนลำไยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าใหญ่ไปรับตอนไหนใหญ่งงเลย โกรธที่สุดคือรูปใหญ่หน้าเก่า ซึ่งนุ้ยก็ได้เข้ามาตอบกลับว่ามีคนส่งมาให้พี่ลำไยโอ้ยต้องแจ้งความแล้วด้านตั๊กก็ไม่รอช้าค่ะนำรูปดังกล่าวมาโพสต์ใน IG ส่วนตัวของตนเองทันที พร้อมกับมีข้อความว่าลูกนุ้ยเขาส่งมาค่ะคำถามคือมันคืออะไรก่อน ทุกคนอธิบายพี่ทีค่ะพี่โง่มากและเราควรแจ้งความใช่ปะแต่ที่แน่ๆเลยคือกูไม่รู้เรื่องด้วยนะมึงทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะ เดี๋ยวนี้หากินกันแบบเร็วมาก และอีกโพสต์หนึ่งนะคะบอกว่าแม่กับลูกโดนพวกเชี่ยมันเอาไปแอบอ้างโดยไม่รู้ตัวฝากทุกๆคนด้วยนะคะ อย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ยิ่งอะไรที่มันผิดกฎหมาย อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด เดี๋ยวนี้หากินแบบเร็วซามต่ำช้ามาก และมีเยอะมากซะด้วยสิ #FC ของแม่ตั๊กลูกนุ้ยช่วยกันกระจายข่าวด้วยนะลูก